สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ก็อยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ก็ได้มีข่าวออกมาในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ว่าทางกองทัพอากาศของอิสราเอลครับได้มีการทิ้งระเบิดบริเวณอุโมงค์รถไฟใต้ดินในเขตฉนวนกาซาเพื่อเป็นการตอบโต้กองกำลังติดอาวุธที่ใช้จรวดโจมตีในเทลอาวีฟและก็เมืองต่างๆ โดยตามการรายงานครับกองกำลังติดอาวุธในฉนวนกาซาเนี่ยได้มีการยิงจรวดหลายสิบลูกนะครับไปที่เทลอาวีฟและก็ชานเมืองในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน โดยก่อนหน้านี้ครับเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มกองกำลังติดอาวุธเหล่านี้ครับได้มีการประกาศว่าจะมีการหยุดยิงชั่วคราว หลังจากนั้นครับเพียงแค่สองชั่วโมง พวกเขาก็เริ่มโจมตีด้วยจรวดอีกครั้ง โดยจรวดเหล่านี้ครับพุ่งใส่อิสราเอล แต่มันนะครับก็ถูกสกัดกั้นโดยระบบป้องกันภัยอากาศแบบไอรอนโดม แต่อย่างไรก็ตามครับก็มีรายงานว่าไอรอนโดมเนี่ยไม่สามารถสกัดกั้นได้ทั้งหมด บางลูกครับก็ตกกระทบตามเมืองต่างๆ หลังจากที่มีรายงานนะครับว่ามีการใช้จรวดโจมตีอิสราเอล อิสราเอลครับก็ส่งฝูงเครื่องบินรบตอบโต้ โดยการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดบริเวณอุโมงค์รถไฟใต้ดินครับ โดยอุโมงค์เหล่านี้ครับถูกโจมตีด้วยจรวดนำวิถีนับร้อยลูกของอิสราเอล นอกจากนี้ครับทางกองทัพอิสราเอลก็ได้มีการอ้างว่าอิสราเอลนะครับโดนจรวดจากทางฝั่งฉนวนกาซาเนี่ยโจมตีมากกว่า สี่สิบ แห่งในช่วงเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยตั้งแต่เกิดการปะทะกันตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับก็มีความเสียหายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งของฉนวนกาซาและก็ทางฝั่งของอิสราเอลแต่สถานการณ์ครับยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงทางกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในฉนวนกาซาครับก็พยายามโจมตีอิสราเอลด้วยจรวดและก็โดรนส่วนทางอิสราเอลครับก็ตอบโต้โดยการทิ้งระเบิดนะครับใส่เป้าหมายต่างๆที่อิสราเอลเนี่ยมองว่าเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลหากท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ